สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Knock Knock กันแล้วนะฮะ วันนี้ก็มาเป็น part แรกเลยนะเกมของ Knock Knock เนี่ย มาแล้วก็จะ เริ่ม new game เลยฮะ อือหือ อือหือ กับค้างเลยเนี่ย โอ้ อะไรเนี่ย อ้าว อ้าว มีมูวี่ด้วย อ้าว แล้วใครเคาะประตู มึงจะเคาะอะไรนักหนาวะเนี่ย มูวี่นะฮะ เรื่องราวคือเหมือนแบบว่า มีผู้ชาย ขอบตาดำ แล้วผมแดงที่ผมตั้งตรงดีเนี่ยเกมส่องหน้าตัวเองอยู่ โอ้ย มีบางอย่างให้ฉันตื่น มีหน้าต่างที่แตกอยู่ตรงไหนหรือเปล่านะ ประตูน่าจะมีเปิดอยู่แถวนี้ แปลผิดปะวะ มันเป็นเรื่องยากที่จะตามหา นี่บ้านใหญ่มาก มีห้องเยอะ เกือบ60กว่าห้อง แต่ฉันไม่ได้ไปหามานานเลยนะเนี่ย ฉันรู้สึกอดหลับอดนอนเลยที่นี่ มากเลย เอ้า กูเห็นด้วยฮะ มึงดูขอบตาดำมึงดี ไอ้สัส โอ้ โอเคนะฮะ ก็มาอยู่เกม Knock Knock พูดกี่ครั้งวะเนี่ย นั่นมันเสียงอะไรเนี่ย อ้าว โอ้ย อุ้ยต้มไฟ ทำอะไรอะ สเปคบาร์ค้างแล้วก็ โอ้ อุ้ย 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 ตกใจ โอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ย ตกใจ ตกใจมูวี่ ตกใจผ้าคลุม โอ้ย มึงพูดเลยปลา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 อะไรเนี่ย ฮะ ไป อุ้ย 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 เหี้ย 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 ใครเคาะ ใครเคาะ อุ้ย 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 ใครเคาะ ใครเคาะ อุ้ย ตกใจ อ้าว สเปคบาร์ค้างซ่อมไฟ อ๋อ อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยใครเคาะแม่งประตูวะ ฉันรู้สึกว่าเหมือนนาฬิกาที่มันยับค่ำคืนเหมือนว่านาฬิกามันอยู่กับที่ยังไม่รู้เลยฮะเพราะว่า แล้วฉันต้องฝันร้ายนี่เมื่อกี้ครั้งเนี้ย กูทำไฟก่อนละ อู้ เหี้ยกูขนลุกเลย อุ้ยอุ้ย กูซ้อมไฟก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งมา ขนขานี่ลุกกระพุบพิบพุบพุบเลย แม่งไม่ทันให้กูตั้งตัวเลยเนี่ย อ้าวมีประตูเปิดตรงนี้ อ้าวเจอไรกด E up แล้วนาฬิกาไม่เดินเราก็ต้องเดินตามไปนาฬิกาของมันเอง โอ้ อุ้ย โอ้โห อุ้ย ไอ้เหี้ยตกใจ ไร ฉันว่าฉันไม่ได้เปิดประตูนี้ทิ้งไว้นะฉันว่าฉันปิดประตูไว้เนี่ยแล้วค่อยเปิดมันล่ะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอ้ที่ผมเล่นเกมนี้นะเพราะมันเกมแนว horror ทำให้หลอนขนลุกซู่กันเลยทีเดียวอะไรประมาณนั้น เห็นเมื่อกี้มึงบอกว่า มันอาจจะเป็นเสียงลมก็ได้ออกไปให้แน่ใจเสียงลมป้าคุณนี่ครับมึงถือเทียนไขอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยแล้วป่านี้มึงคง ไฟมันคงดับไปแล้วแล้วนี่ up down อะไรเนี่ย down down up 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 อะไรเนี่ยกูเดินก่อนแหละ ไม่มีอะไรเลย โอ้ ตกใจ เสียงใครร้อง เสียงใครร้อง เดิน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  กูเดินมากี่ปียังไม่เจอสักอย่าง มียังเนี่ย อะ เอาจังซี่กันนะกัน อะไรไปหาได้ปะเข้าไปได้ปะ โอ้ โอ้ อะไร คืออะไร อ๋อ มันคืออะไรกันนี่ อ้าวถึงก็ค้างอะไรทีเดียว ตื่นมาอีกแล้ว อือหือ อะไรอะกด E up อ๋อ เออ ทำไมแสงไฟมันดับลงไปล่ะ ฮะ กูสกิปฆ่าแม่ง กูมันจะต้องปีดไอสัตว์เอ้ยนี่ อ๋อปิดไฟแล้วแอบได้ อะไรปะนั้น เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ห้องนี้ไม่มีอะไรเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสับไฟ เสียงไรอย่าเพิ่ง อ๋อ อุ้ยขนผมลุกเลย โอ้ เฮ้ยตกใจอ๋อนาฬิกา กูไม่ใช่กูจะเปิด เออนาฬิกาเดินแล้ว โอ้แค่บ้านหลังที่สองนี่ผมก็ ขาดใจตายแล้วอุ้ย ทำมาเร็ว อุ้ยอย่าตกอุ้ยอุ้ยตกใจโอ้ยตกใจคนโอ้โหขนลุก โอ้ยถ้าผมเปิดกล้องให้ได้ดูเนี่ยผมขนลุกเลยกันเลยทีเดียว โอ้โห ขนาดเกมแนวแบบนี้ผมยังกลัวเลยแล้วเนี่ยอะไรอ้าวกูจะปิดไฟทำแมวแล้ววะเนี่ย เปิดไฟ โอ้ ยังไม่พร้อมที่จะไป up down down up up down up down คือจะขึ้นไปข้างบนโอเค อุ้ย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 เชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยโอ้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 ย what the fuck oh no อยู่ไหน มีผีไหม อยู่ไหน กูกลัว โอ้ย นี่ก็บ้านหลังที่สอง
Wait. Stay where you are.
เสียงอะไร อย่ามา ไหนวะ อยู่ไหน อ้าว แล้วอะไรมาเนี่ย
Hot in here. Are you running a fever?
กูอยู่แค่สามห้องนี้กูหลอนเลยนะ โอ้ยเฮ้ยอยู่บนอุ้ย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 มาบนแล้วมาบนแล้ว
Wait. Wait.
โอ้ no นี่ MR มาบนแล้ว โอ้ โอ้ย แค่ผ่านแรกกูขนลุกขนาดนี้แล้วอะอะไร เออ เราไปข้างล่างก่อนละ
Are you afraid?
อุ้ยอุ้ยอย่าพูดดิไอ้ห่าอยู่ตรงบานความ โอ้ย กู มา การหายใจไว้แล้วก็
Don't do this.
การหายใจไว้แล้วก็เร็วๆดิวะ อย่างนี้แหละอย่างนี้ต้องอย่างนี้ การหายใจไว้แล้วก็พร้อมที่จะตาย เฮ้ย ยังไง อยู่เห็นมันหลับตานี้ ลืมตา โอ้เช้าแล้ว ขอบคุณสวรรค์ โอ้ The ad is the dark the is a off ขอไปโอ้ โอ้ ไปบ้านหลังนี้แล้ว โอเค โอเค ผมว่าในเกมนี้ก็ดีนะฮะ ผมก็ เดี๋ยวก็มาต่อกัน โอ้ เดี๋ยวก็ผมว่าเดี๋ยวมาต่อ part ที่2ไหม โอเคนะ ผมว่า ขอพักแค่นี้ไปตั้งกติกระตังสตังหัวตกก่อน แม่ง อุ้ย ไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลยมันก็มาแล้วเหรอ ไอ้ fuck เอ้ย โอเคนะ ก็ไว้เจอกันต่อวัน part ที่2นะฮะ เดี๋ยวก็ขอพักแค่นี้แหละเวลาบ๊ายบายแล้วขนลุกแล้วเนี่ย โอเคบ๊ายบายเอ้ย